ทุกคนตอนเนี้ย <laughs> เรา กูกูจะกลัวกูกูคิดกูคิดภาพใครเหี่ยวๆมาคำเดียว <laughs> คือน้องไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนนะครับน้องกลับมานอนบ้านแล้วแต่น้องคงจะเซ็งนิดนึงเพราะว่าแบบรู้สึกโล่งๆ <laughs> รู้สึกโล่งๆตอนนี้น้องน้องข้างล่างนะครับทุกคนเพราะว่าน้องจะได้ไม่ต้องขึ้นลงเวลาฉี่เวลาเยี่ยวได้ออกไปข้างนอกได้คุณหมอว่าน้องจะหายดื้อประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับแค่นี้เองเหรอวะน้องคงไม่ปีนบ้านนะครับทุกคนดูสิดูสิ ตอนนี้ก็นอนด้านล่างนะครับเดี๋ยวให้บ้านนอนเฝ้าข้างล่างแล้วเปิดแอร์ให้ด้านล่างแล้วไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงนะลูกเปิดออกไปข้างนอกก็คงจะไม่ปีนรั้วแล้วแหละเพราะว่าถ้าถ้าปีนใช่ปะมันเหี่ยวใช่ปะทุกคนว่ามันไม่มีไข่แล้วใช่ปะ <laughs> มันเหี่ยวแล้วมัน
มันของ
โอ้ใครแล้ว
จะเกาะ
ของเล็ก
<laughs> มันจะคล้องเล็ก <laughs> มันจะยืดยืดออก
ใครเขาได้ลองเล็กเนาะ
<laughs> แพ้ด้วยมึงอย่าบูลลี่เหนียวนะครับอาการน้อง <laughs> ดี ปูพายมันก็คือมานอนทั้งผาเดแล้วก็ข้อดีของน้องเหนียวคือถึงแม้เขาจะดื้อแต่ว่าเขาไม่เคยฉี่ใส่ที่นอนนะครับทุกคนจริงๆอืมมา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 พี่ๆเขาหายเป็นห่วงแล้วนะ หายเป็นห่วงได้นะครับทุกคนก็เบื้องต้นเนี้ยที่น้องเขากัดคุณพ่อนะครับเราเราไม่รู้หลังจากที่เป็นหมันแล้วไม่มีไม่มีอสุจิเอ้ยไม่ใช่ไม่มีลูกอัณฑะแล้วน้องจะมีอาการหาย
ซูจิเหี้ยอะไรครับ
น้องจะหายดื้อไหมนะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าพฤติกรรมไม่ดีขึ้นยังไงเราก็คงจะต้องพาไอ้ขี้กระโปงน้อยของเรานะครับทุกคนไปโรงเรียนไปโรงเรียนนะฮะต้องพาเข้ากระเป๋าแบบ <laughs> ต้องต้องพาสะพายกระเป๋าเข้าโรงเรียนแบบจริงจังแล้วครับทุกคนถึงแม้โรงเรียนแรกเราจะปิดไปแต่เราก็หาโรงเรียนใหม่ให้ได้แล้วนะครับใช่ปะลูก ใช่ปะ
ถ้าน้องพฤติกรรมไม่ดีก็ส่งช็อกโกแลตมาให้น้องทานเยอะๆนะครับทุกคน
ถ้าถ้าหมากินช็อกโกแลตแล้วใจเป็นยังไง
ตายครับ
<laughs> แม่เบิ้งบักบาทเอาเจ้าจะนอนข้างล่างบ่ อ๋อไม่มีขนาดยายยังไม่นอนเฝ้าไม่ใช่สินอนกับบ้านนะคืนนี้โอเคปะ
นอนจังไดมันห้องกากๆอยู่มันสิหลับ
ห่วงเบิดคืนเด้อบักบาทเล่นเกมนะระวังหมาตกใจเด้อมึง ถ้าพรุ่งนี้ไอ้บาสแกล้งอะไรหนูหนูบอกได้เลยนะลูกนะอืม หอมจังเลยนะ ไปนอนแล้วลูกไปนอนแล้วโอ้ยนอนกับบ้านข้างล่างเสียงดังเด้อบาทมึงน้องนอนไอ้น้องรับแล้วเอ้ยมาขี่กระโปรงรับแล้ว
บ้านต้องปิดไว้มึงนี่แล้วที่ลุกขึ้นมาเล่นเด้อ ไป
ไปใส่
ยายจะไปนอนข้างบนนอนอยู่กับไอ้อ้วนนะลูกนะ อ้วนไม่แกล้งน้องเด้ออ้วนเด้อ
มึงแก่งมันนะครับไอ้บาส
ไอ้อ้วนนะ เอาไปยังคือเอาให้พาให้มันหนุกอะไรคือบ่เอาผ้ามันหนุน
มันนอนเองมันลุกขึ้นมานอนทั้งผาเอง
มันสิบ่นอนยากบ่เลย
เออมันนอนแล้ว
นอนยากก็ไปนอนวัด
ว่า
บักบาทมึงนี่มึงอะต้องไปนอนวัดบ่แม่นบักข้าวเหนียว
แม่น
เออ
งานก็บ่เฮ็ด
ไปไปไปเจ้าหาคือนอนพุ่นเจ้า
อย่านอนบนนะ
นอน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 
นอนกับไอ้อ้วนนะลูกนะ
สุดหยังของเจ้านี่
ไปแล้ว
เจ้าเอาไปทีมแล้วสุดนี่เท่าคัก
กระเทาผู้เฒ่าเนาะ
ไอ้ขี้กระโปงไม่มีไข่